สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเช้าวัน อังคารที่ 9 มกราคม 2567 นะคะ ขณะนี้เรากำลัง อยู่ที่ต้น อัญชันนะคะ วันนี้เราจะ เก็บดอกอัญชันสวยๆเนี่ยค่ะ ไปฝากน้องนะคะ เช้าตรู่เลยค่ะวันนี้ ขณะนี้ก็เวลาประมาณเกือบๆ 8 นาฬิกาเศษค่ะ นี่นะคะ ดอกอัญชันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บนะคะ นี่เราเก็บได้บางส่วนแล้วค่ะ นี่นะคะดอกของเขา สามารถที่จะเอาไปต้มได้นะคะ สารพัด ประโยชน์เลยค่ะสำหรับดอกอัญชัน เอาไปตากแห้งทำเป็นชาก็ได้ค่ะ นี่แบบนี้จะ ไม่ซ้อนนะคะ อันนี้จะเป็นซ้อนค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะจะหลายดอกเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ดอกซ้อนนะคะ สวยงาม เอาไปทอดก็ได้นะคะทำชุบแป้งทอดก็ได้ค่ะ น้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สารพัดประโยชน์เลยค่ะเนี่ย กินสดๆก็ได้ ใส่ไข่เจียวก็ได้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ สีขาวก็มีนะคะ แต่เขาไม่ซ้อนนะ นี่สีขาวค่ะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ เราจะเห็นเป็น เนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ดอกแบบนี้เราจะไม่เอานะคะ ไม่สวยนี่เราจะเด็ดดอกแบบนี้ นี่ค่ะ ดอกสีเข้มก็มีนะคะ สีม่วง สี ม่วงหรือว่าน้ำเงินเข้มเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ นี่ เป็นเครื่องจักสานนะคะ ใส่ได้ค่ะ สวยงาม นี่นะคะใบไม้ ต้นอะไรไม่ทราบค่ะ น้าชายเอามาปลูกนะคะ มีหลายสีนะคะ พอแก่ไปแล้วเขาจะมีสีแบบนี้ค่ะ นี่ ต้นสูงทีเดียวนะสูงกว่าคนนี่ค่ะเนี่ย สวยงามแปลกตาค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นกล้วย เมื่อก่อนเขาจะเป็นกล้วยด่างนะคะ ตอนนี้ มันไม่ด่างแล้วค่ะ นี่อดีตเคยเป็นกล้วยด่างนะคะ ออก ปลีแล้วค่ะ ลูกผลเล็กมากเลย นี่ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เล็กนิดเดียวเองเนี่ยผลของเขานะคะ น่ารักค่ะ จากกล้วยด่างเป็นไม่ด่างแล้วค่ะ เป็นกล้วยป่ากล้วยภูเขาอะไรสักอย่าง สูงประมาณ160อะค่ะ 160 เซนติเมตร นี่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยตอนต้นเล็กๆเนี่ยเขาจะมีใบด่างๆแบบนี้ เนี่ยคือใบด่างนะคะนี่คือกล้วย ใบด่างแบบนี้ค่ะ พอโตขึ้นเขาจะไม่ด่างแล้วนะคะ กลายพันธุ์ นี่ค่ะ อันนี้ด่างน้อยนะ อันนี้จะด่างเยอะ นี่คือกล้วยนะคะ ต้นน้อยมาก แยกมาจาก กกเมื่อ ที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ